สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ทุกทุกท่านครับ เมื่อคืนนี้มีผลการแข่งขันฟุตบอลที่น่าติดตามและน่ารับชมอยู่หลายคู่ เดี๋ยวไปดูกันว่าแต่ละคู่นั้นสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผลฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียกลุ่ม A นัดที่สอง ฟิลิปปินส์แพ้อินโดนีเซีย ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ส่วนอีกคู่หนึ่งนั้นนะครับบรูไนแพ้มาเลเซีย หนึ่งประตูต่อเจ็ด สรุปตารางคะแนนล่าสุดในส่วนของกลุ่ม A อันดับหนึ่งอินโดนีเซีย สอง นัด หก แต้ม สอง ฟิลิปปินส์ สอง นัด สาม แต้ม สาม มาเลเซีย สอง นัด สาม แต้ม และ สี่ บรูไน สอง นัดไม่มีแต้ม มาต่อกันที่ผลฟุตบอลไวเคาส์ลีกาของฟินแลนด์ เค ที พี เสมออินเตอร์ตูคู สอง ประตูต่อ สอง มาดูในส่วนของผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกของเดนมาร์ก วีบอกแพ้โคเปนเฮเกน สอง ประตูต่อ สาม และปิดท้ายด้วยผลฟุตบอลอิตาเลียนของนอร์เวย์ ชาร์ปสบ็อกเสมอโรเซนบอก สอง ประตูต่อ สอง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ